กันครับ เป็น Software Engineer สอบหมอไม่ติดครับ เขียนโปรแกรมนะครับ แต่ว่ามันมากกว่านั้น จะมีการดีไซน์ด้วย มีการรับ requirement จากลูกค้านะครับ คือ dev อ่ะก็คือเราแค่โค้ดเฉยๆ ไม่ต้องคิด มีคนดีไซน์มาให้เรียบร้อยแล้ว แต่ตัว Software Engineer เขาดีไซน์โปรแกรมด้วย แล้วก็เขียนโปรแกรมเองด้วยอะไรเงี้ย เริ่มตั้งแต่รับ requirement จากลูกค้าเลยครับ แล้วก็เอามาดีไซน์ระบบอะครับ ตั้งแต่เซิร์ฟเวอร์ ระบบของตัวโค้ด ระบบของ Database หน้าตามันต้องมา
หน้าตาคนทำ
ใช่
ไม่ค่อยชมเลย
คิดเผื่อในจุดที่ลูกค้าเนี่ยเขาคาดไม่ถึง เพื่อให้เวลาเกิดปัญหาตัวโปรแกรมของเราต้องไป support เอาไว้ จุดนี้บางทีลูกค้าเขาไม่ได้คิดเพราะเขาต้องการ best practice ที่แบบมันต้องไม่เกิดอยู่แล้วอะไรอย่างนี้ ส่วนออกแบบระบบนี้แหละครับ ยากสุดแหละ ออกแบบให้มันเป็นสัดส่วนที่ดีว่าเวลาเราเกิดปัญหาเนี่ยเรากลับมาแก้ยากมากๆ ตอนที่เราช่วยกันออกแบบระบบใช้ Developer ใช้น้องๆทุกคนเลยฮะมาช่วยกันดูแล้วก็ช่วยกันออกความคิดเห็นตัวโปรแกรมที่ออกมาก็ตอบโจทย์ของลูกค้าได้เป็นอย่างดี เวลาผมเห็นรอยยิ้มของพวกเขาแล้วผมดีใจครับ ตั้งใจเรียนครับ AI มาแล้วให้เรานำมันอยู่เสมอ ไม่ใช่เราเดินตามมันครับ ผมก็เป็น Software Engineer คนหนึ่ง ผมโค้ด ผม bug เป็น อย่าด่าผมเยอะนะครับ